สุภาพสตรีเนี่ยสำคัญที่เสียง เมื่อกี้ก็ได้ยิน น้องเขาร้องเพลงไปแล้วนะฮะ เสียงนี่เพราะนะ เสียงผู้หญิงต้องเสียงกังวาน แล้วก็หวานหวานฟังแล้วชื่นใจ ตามหลักโหงวเฮ้งแล้ว ถ้าเขาเรียกอะไรนะ แม่สามีเนี่ยจะมาเลือกลูกสะใภ้ ลำดับแรกเนี่ยนะคะ ต้องฟังที่เสียงก่อน เสียงเพราะไหม ตบมือหน่อย
อย่างนี้ก็ต้องให้โทรคุยกับแม่สามีก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะฮัลโหล
ก่อนเห็นหน้า
ใช่ค่ะ แล้วก็เส้นผมนะคะ คุณน้องเนี่ยเส้นผมสวยตรงยืนใกล้ๆแล้วยังหอมเลย อ๋อแสดงว่าใช้ได้ เส้นผมนะคะ แล้วก็เสียง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ สะโพกค่ะก้นนะคะ แม่สามีที่จะเลือกลูกสะใภ้เนี่ยต้องมอง3อย่าง เสียงเส้นผมแล้วก็สะโพก
สะโพกเป็นไงคะ
ครบเซตเลย
สะโพกต้องยังไง
อันนี้ต้องรับเป็นลูกสะใภ้
สะโพกต้องโค้งงอนหรือว่า
โค้งงอนค่ะจะงอยต้องมีผู้หญิงต้องมีก้นถึงจะดีนะคะ รับทรัพย์เก็บทรัพย์ก็อยู่นะคะแล้วก็ปากก็ ริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่างนะคะ เท่ากัน พูดอะไรก็มีคนเชื่อถือมีเครดิตนะคะ ลองยิ้มค่ะ ดูฟันก่อนนะคะฟันนี้ตรงค่ะตรงเรียงเป็นลำดับเลย ฟันตรงเนี่ยดูได้ว่าน้องเนี่ยเขามีความซื่อสัตย์ซื่อตรงคนนี่แหลมแหลม เขาค่อนข้างจะกระล่อนหน่อยนะคะแล้วตามหลักก็คือคบคนเนี่ยต้องดูที่ฟันปากผม นะคะแล้วก็เสียงถ้าสุภาพบุรุษจะชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งต้องดูหน่อย อันนี้คือครบเซ็ต
อ๋อ
ตบมือหน่อยค่ะ
ถ้าสมมติฟันไม่ตรงนี่คือจะไม่
คูคูขาขาหรือว่ามัน
ไม่ซื่อตรง
มันแหลมแหลมมันค่อนข้างจะออก กระล่อนกระล่อนหน่อยค่ะ
จำไว้นะคะหนุ่มๆถ้าสาวถ้าแฟนนี่แบบฟันไม่เรียงตรงนี่ต้องระแวงนะ
เส้นผมเนี่ยสำคัญต้องเส้นเล็กแล้วก็นุ่ม เดินใกล้ๆแล้วมีกลิ่นหอม ผู้หญิงบางคนนี่มองไกลๆแล้วแบบ ฉันเดินไปก่อนดีกว่ามั้งผมยุ่งฟูเลยแล้วมันมันเลยค่ะเรียบแป้เลยค่ะเดินใกล้ๆแล้วมันมีกลิ่นตุ่ๆหน่อยด้วย <laughs> คนจีนโบราณเนี่ยเขาจะเลือกนะคะจาโบอ่ะไก่เซียนะเตียวไอเกียงใช่ไหม ไก่เซียวไอเกียง นั่งก่อยฮะนะเสียงเนี่ยจะต้องไพเราะแล้วก็ชัดเจนนะคะ
มือค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะนะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะสำหรับนะคะเจ้าหน้าที่อาวุโสแผนกบริการลูกค้าด้วยนะคะหรือว่าบริหารงานลูกค้ากับคุณ จุราลักษณ์ทองธนาลักษณ์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ มอบของที่ระลึกนะคะ ให้กับนะคะทางน้องนิวเคลียร์ด้วยอาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันก่อน นี่